คุณลูกคะเฮ้ยพี่คณะสวัสดีค่ะคุณลูกแม่อยากจะรู้ว่าไอ้ไรอ่ะนี่มันกลับกล้องยังไงคะ
กลับกล้องทำไมเขาไม่ให้
อ๋อ แม่จะดูต้นไม้ข้างล่างอะลูก
ถ้าจะกลับกล้อง อ้าว นี่มันหัวใจอันนี้ของแม่เหรอ
จ้า
สลับกล้อง
อืม
อืม
อ๋อ
แล้วก็กดอย่างนี้จ้ะ
โอเคค่ะ
แล้วค่อยไปสับปะรดข้างล่าง
จ้าโอเคสับข้างล่างแล้วนะ เขาอยากได้น้อง
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
หนู
ก็เลยค่ะ
เรา เข้าไปในห้องเนี่ย
ข้างล่างได้
นะ
ข้างบนไม่ได้เลย
เราเข้าไปในห้องนะ
ไม่ได้ต้องไปข้างล่างอย่างเดียว
ไปหาอีเข้มแป๊บนึง อีเข้มอยู่ห้องไหน
แม่มันดูสิแม่เห็นป้ายไหม
ว่าโอ้ วิเขา เอาแล้วลูก สวัสดีค่ะก่อน เขาก็อยากเห็นพ่อพอมาก
อยู่กับพี่คณะ
อยู่กับพี่คณะ เอ๊ะ เนี่ยเรื่องกิ่งวลาคุณอะไรคุณเพน คุณเพนอุ้ยแม่ก็นึกไม่ค่อยออกลูกคุณเพนคุณเพนเห็นไหมคุณเพนกับหนูนิดนั่งคู่กัน นั่งคู่กันอุ้ยแม่มีความลับจะบอกลงดีกว่า อยากได้แล้วโทรบอกนะ โอเคนะ ฉันมีความลับจะบอก นี่คนนี้น่ารักมากสวัสดี
แม่จะไปไหน
ไม่เขาไม่ ให้ถ่ายลืมไป ขอโทษขอโทษขอโทษลูกๆทั้งหลาย ขอโทษมันเป็นสถานที่ราชการฮะอะไร กดตรงไหนวะ เขาไม่ได้ฮะอุ้ยนี่พี่กุ๊กกี้คนสวยเห็นไหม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  เห็นอุ้ย คนสวยนี่วันนี้เขาอยู่กับพี่ๆที่แบบน่ารักทุกคน
อีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยอย่าเมคมีสิ ตอนก็นำผู้สาวสั่งบอยากอายตอนก็นำผู้สาวกางเกงในสีขาวมาเป็นไฮแน่นอน โอ้ย
ให้ทำอะไรก็ทำว่ะ
เป็นด้วยเตอเตอเตอ
เออ
เตอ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 
ซื้อมาแต่ใส่นออาย
เออเออ
กางเกงเลวายซื้อมาแต่ใส่นออายรุ่นใส่แบบสไตล์มาตั้งหน้าพร้อมผมสีเย็นนอน้องเห็นแล้วอยากหัวรอ
ให้ทำอะไรก็ทำ